มาแล้วมาแล้ว อันนี้อยู่ที่ท้องนานะครับ พาพี่น้องๆมาดูอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังโมโหไม่หายเลย เดี๋ยวพาไปดู คำหนึ่ง พามาดูตรงนี้ตรงนี้ ดู รู้ไหมอะไรคือต้นไม้ ปลูกไว้ปีกว่าต้น เดี๋ยวให้กลับกล้องให้ดูก่อนนะครับ ดู ปีหนึ่งก็จะโต ได้ต้นขนาดนี้ อันนี้เป็นไม้พยอมนะครับ ใบมันเป็นอย่างนี้ ให้พี่ดู ใบพยอมดอกจะหอมนะครับ นี่ปลูกก็เป็นปีแล้วเนี่ยได้ต้นขนาดนี้แล้วดูดิ